สวัสดีค่ะป้ายาสตอรี่นะคะ วันนี้จะมาย้อมไหมมัดหมี่เนาะ ป้ายาจะย้อมสีอ่อนเนาะสีหวานเป็นสีชมพูนะคะทุกคน สีนี้เป็นสีโอรสนะคะ สีโอรส ใช้แค่ครึ่งซองนะคะหนึ่งซอง เทแค่ครึ่งเดียวนะคะทุกคน เทไม่ให้หมดเนาะครึ่งเดียว แล้วก็ตัวนี้เป็นน้ำร้อนนะคะ เป็นน้ำร้อน แล้วก็น้ำยาล้างจานเหมือนเดิมใส่เยอะได้ค่ะ เป็นน้ำยาล้างจานเนาะ ตัวนี้เป็นสีชมพู สีโอรสเวลาเราผสมย้อมไหมออกมามันจะเป็นสีชมพู ตัวนี้ละลายน้ำร้อน นะคะ ร้อนเลยน้ำเดือดเลย พอเราคนสีสักพักหนึ่งให้สี ละลายเนาะกับน้ำร้อนแล้วเราก็จะต้องเอาน้ำเย็นมาใส่ผสม เพราะว่า เราย้อม สีอ่อน ถ้าเราใช้น้ำร้อนมันจะสีมันจะหมดเร็วเนาะมันจะไม่ ทั่วเส้นไหมเนาะมันอาจจะด่างได้ ป้ายาก็เลยใช้วิธีย้อมเย็นค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำเย็นนะคะ ผสมเลย นี่ ให้น้ำมันเย็นลงเนาะ ไม่ร้อนเหมือนจะแรก พอน้ำเย็น คนได้ที่แล้วเราก็ค่อยเอาเส้นไหมลงเนาะ ตัวนี้เป็นสีชมพูอ่อนเลย ดอกจะเป็นดอกสีชมพูอ่อน เนาะ ตัวนี้เป็นไหมมัดหมี่ ทอได้หนึ่งผืนเนาะทอได้หนึ่งผืน จับ เก็บขาวเก็บสีขาวไว้แล้วเนาะกับเก็บสีขาวกับสีฟ้าสองสีเก็บไว้แล้ว ก็มาย้อมเป็นสีชมพู นะคะ ตัวนี้จะย้อมเป็นสีชมพู ทอได้ผืนเดียวนะคะ นี่อยากได้สีชมพูอ่อนก็ เราก็อย่าใส่สีเยอะ นี่เลย เป็นสีชมพูหวานนะคะ สีโอรส ถ้าเราย้อมน้อยมันจะเป็นสีชมพู เป็นชมพูอ่อน นี่ป้ายาจะย้อมไม่เยอะนะคะ ใส่นิดหน่อย ใส่ครึ่งซองกับ ไหมหนึ่งผืนเนาะ มัดหมี่หนึ่งผืน มันจะมาประมาณนี้ พอเราเทน้ำร้อนอีกรอบหนึ่งแช่ มันก็จะสีจะเข้มกว่านี้นะคะ ตำให้ทั่วก่อน เราจะได้สีชมพู สวยเลย สีหวาน ตัวนี้ไม่ต้องตำเยอะ เพราะว่าจุดเป็นสีชมพูยังไม่ได้มัด มันโล่งมันกว้างเนาะ ก็เลยมันจะเข้าง่าย แล้วเราก็ไปเอาน้ำร้อนมาใส่ค่ะ นี่ตัวนี้เป็นน้ำร้อนเลย เทแช่เลยค่ะ แล้วก็คนๆเพื่อให้เส้นไหมมันไม่เป็นก้อนเนาะ มันจะได้สีจะได้ไม่ด่าง เราแช่น้ำร้อนไว้สักพัก แล้วเราก็เอาน้ำร้อนมาเทอีกรอบนะคะ เทน้ำร้อนสองรอบเนาะ แช่ไว้ เพื่อให้สีไม่ตกเนาะ ให้น้ำร้อนสัก แช่น้ำร้อนสองรอบนะคะ นี่น้ำร้อนเลย แล้วเราก็เอาน้ำร้อนมาแช่อีกรอบหนึ่งนะคะ น้ำร้อนรอบสอง แช่ไว้สัก 4 ถึง 5 นาทีเนาะ ประมาณ 5 นาที แล้วก็เอาไปล้างน้ำสะอาดเลยค่ะ แต่ตอนนี้จะเอาน้ำร้อนรอบสองก่อน เทเลยค่ะ มาอีก นี่เยอะๆ เลย แล้วเราก็แช่ในน้ำร้อนนี้สัก 5 นาทีค่ะ ก่อนที่จะไปล้างน้ำสะอาดนะ แล้วก็ใช้ได้เลย เอาไปมัดต่อนะคะทุกคน เอาไปมัดลายต่อ ตัวนี้เพิ่งย้อมรอบแรก เพราะว่าลายนี้ย้อมหลายสีค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะ ช่วยกดติดตามป้ายาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ